นี้กับโทรศัพท์
เคใช่ไหม โอ้ยไม่บวก ที่ไหนวะ บวก ห้า เค ลบหนึ่ง
แล้วงู ซื้อใหม่ ไม่แพงไม่แพง
นะผมผมขออนุญาตข้ามไปเลยเนาะ ขี้เกียจไปนั่ง derive คูณ polynomial
ใช่ อาจารย์อ่าน
S กำลังสาม
อ่านไปเลย
ห้าบวก k ไม่ใช่เลย มั่วละ สิบสองลบสอง k ห้าบวก k
แต่ปสองนะ
ห้า k ลบหนึ่ง เยอะดีจังเลย อ้าวทำไมลบลบสิบแปดวะ ผมพิมพ์ผิดใช่ไหม ผมพิมพ์ตกตกหล่นหล่น ต้องลบสิบแปดเนอะลบสิบแปด ห้า เค ลบสิบแปด โจทย์ข้อนี้พอดีพิมพ์แล้วมันตกตกหล่นหล่น
โอ้ยชิยากชิบหาย
ลบสิบแปด
มั่นใจ
ห้า เค ลบสิบแปด อ่ะมาลุย พร้อมลุยยัง
ไม่ยากไม่ยากบวก
ลงเป็นบวกอ่ะลงเป็นบวก
ไม่ต้องเขียนเลย
ขึ้นเป็นลบ
เฮ้ยภาษาต่อดูไม่คิดเลย
ต้องใส่ลบ
จะว่ายาก
แล้วหาร หารอะไรหารบวก
ไม่ได้ทำให้แข็งแรง พัฒนาแข็งแรงขึ้น
ใช่ป่ะ
อาจารย์บอกว่าเอา
โอเคเนาะ
นานหน่อย
ทำไงดี
ประเด็นที่ขาย
คือมันตัวนี้มันโอเคอยู่แล้วเพราะว่าเงื่อนไข stable ตัวนี้มันต้องเป็นบวก แล้วตัวนี้ก็เก็บไว้ดูไว้ดูดูเล่นได้ไม่มีปัญหาแล้ว เพราะคูณกระจายตัวนี้ ตัวนี้คูณกระจายได้เลยวะ ห้าคูณสิบสองได้ไหม ได้หกสิบใช่ไหม
กูไม่รู้
เรานี้ได้ สิบ เค ฮะ
กะอะไรมาเขียน
แล้วตัว
ได้ มันก็ไม่ใช่ได้
ก็ได้ บวก สิบสอง เค อ่ะ ใช่ป่ะ แล้วก็ได้ลบ สี่ เค
มาหาเคสเก่าเลย
สี่ เค ลบสอง
เก่าเหี้ยซื้อใหม่เลย
ถูกป่ะ สองดิเออ สอง เค ลบสอง ถูกนะ
ไม่รู้
แต่แล้วข้างล่างข้างหน้ามันเป็น
ไม่รู้มันมีฟังก์ชันเหี้ยอะไร
ฮะ
กิน
เอาสิบสองคูณคูณก่อนนะสิบสองห้าหกสิบ
ไม่ใช่เบลกิน ไม่ใช่เบลกิน
แล้วก็ สิบสอง เคอยู่นี่
กับเกิล อะไร
แล้วก็อันนี้เป็นบวกใช่ไหม แล้วก็ลบ สอง เค ไปคูณได้ตัวนี้ ก็ลบ สอง เค ไปคูณด้วยตัวนี้ โอเคเนาะ แล้วคุณก็เอา ห้า เค ลบสิบแปดใส่เข้ามาใช่ไหม อ่ะแล้วก็มีลบข้างหน้าเนาะ แล้วคุณก็เอาลบกระจายเข้าไป ก็ได้นี่เป็นลบนี่เป็นบวก เป็นบวกใช่ไหม
แน่ๆเลย
ถูกป่ะ ลบหกสิบ ก็ได้ลบใส่ลบก่อนนะ เอาเอาหกสิบก่อนหกสิบ ก็เป็นลบเจ็ดสิบแปดใช่ อะไรต่อ ตัวนี้ก็ได้ลบ สอง เค
สแนปดราก้อน
เหลือเท่าไหร่เหลือ สาม เค ป่ะ เออเหลือ สาม เค ใช่ไหม
ไม่ใช่สแนปดราก้อน
ตัวนี้ตัวนี้ก็เหลือ
ดูนะ
ลบสอง ลบสองแล้วตัวนี้ก็เหลือ สาม เค ใช่ไหม แล้วตัวนี้ก็ไม่ได้ไปยุ่งกับใครนะตัวนี้ก็บวก สอง เค ลบสอง แล้วก็ลบเข้าไปกระจายทีนึงได้เป็นเจ็ดสิบแปดลบ สาม เค ลบ สอง เค ลบสอง
กูไม่ใช่ สแนปดราก้อน
ถูกป่ะ ถูกป่ะวะ
กูไปเรียนเรียนเดินสิบ
ถูกนะสลับที่เฉย โอเค อ่ะ
ให้โทรศัพท์ตัวเองแม่งเลย กูไม่เคยเล่นชนะ กูลองเล่นแบบนี้
อ่ะตัวสุดท้าย
แอปเปิลไม่มีไง
เฮ้ยจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งอยู่ ศูนย์ใช่ป่ะ
ฮะ
ปิดปุ๊บศูนย์อ่ะศูนย์ใช่ป่ะ
ใช้ไม่เป็นไง
ศูนย์นะ ตัวสุดท้ายทำไง
เนี่ยรอดู
ตัวสุดท้ายก็ลงเป็นบวกก็ศูนย์
สอง
ขึ้นเป็นลบก็
ปีกูจะขนาดไหน
ลบ ห้า K ลบ แปดคูณด้วยก้อนใหญ่ๆที่เขียนเขียน นะก้อนใหญ่ๆที่ข้างในมี สอง เค กำลังสองอยู่เนาะ แล้วก็ก็หารเป็นลบ แล้วก็หารด้วยก้อนใหญ่ๆที่มี สอง เค กำลังสองอยู่เนี่ย เห็นไหมก้อนใหญ่ก็ตัดกันไปใช่ไหมเพราะตัวนี้มันเป็นมันเป็นศูนย์ตัวเหลือแค่ ห้า เค ลบสิบแปด ทันป่ะ นะก้อนใหญ่ๆขี้เกียจเขียนเนาะใช่ไหม เนี่ยก้อนเนี้ยขี้เกียจเขียน เพราะว่าเนี่ยก้อนก้อนใหญ่ๆก้อนก้อนมันเนี่ยใช่ มีส่วนด้วยนะ
ถามอาจารย์พุทธเปิดหนังสือ
โอเค อ่ะตอนนี้มาดูซิ stable ยังไงวะ
ไม่หาหนี
ก็ได้ตรงตามในหนังสือนะ อ่ะก็ไล่ระบบ stable อันดับแรก ห้า เค ห้าบวก k ต้องมากกว่าศูนย์นะ คุณก็ได้ว่า k ต้อง น้อยกว่าห้าใช่ไหม ถูกป่ะ เฮ้ยลบห้าเหรอ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อใช่ใช่ผมผิดนะผมผิด ผมผิดผมผิด มันต้องมากกว่านะ ผมผิดผมผิด เราลบห้าไปบวกทั้งสองข้าง โอเคเนาะ คุณดูตัวนี้ เดี๋ยวจะเอาเอาตัวล่างก่อนดิ ตัวล่างก่อน นี่แถวที่สามเลยนะตัวล่างก่อน ก็ ห้า เค ลบสิบแปดมากกว่าศูนย์นะเพราะ k คุณต้องมากกว่าสิบแปดส่วนห้านะ โอเคเนาะ เดี๋ยวก็ตรงไปตรงมานะ นี่ตัวสุดท้ายเนี่ยที่ยุ่งๆเนี่ยเนาะ เจ็ดสิบแปดนี่เงื่อนไขที่สองอะเนาะ ลบ สาม เค ลบ สอง เค กำลังสอง ต้องมากกว่าศูนย์นะ โอเค ก็ มันหารด้วย ห้า เค ห้าบวก k ใช่ปะ มันหารด้วยห้าบวก k แต่ห้าบวก k คุณรู้ว่ามันมากกว่าศูนย์แน่ๆใช่ไหม ใช่เพราะเกิดว่ามันจะ stable มันมันต้องมากกว่าศูนย์เพราะเราเราก็บอกว่าเออห้าบวก k มากมากกว่าศูนย์ ก็เป็นไปตามเงื่อนไขเลย นี่คุณก็มานั่งแก้สมการนี้เนาะ อันนี้เป็นพาราโบลาเป็นไงคว่ำใช่ไหม พาราโบลาคว่ำอ่ะ พาราโบลาคว่ำไหมพาราโบลาคว่ำคุณต้องมาหาว่ามันตัดแกนที่ไหนใช่ไหม แกน k นะ ก็เป็นพาราโบลาคว่ำนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีคำไม่มีไม่มีตัวคำตอบก็แสดงว่ากราฟพาราโบลามันอยู่ใต้ใช่ป่ะ
ไม่ของแม่ง
อ่ะลองมาดูดิ ลบ b b อะไรวะ ลบ b b คือสามใช่ไหมลบสามก็คือเก้าใช่ป่ะ ลบ b ไม่ใช่ดิเมาละคือสามอ่ะ
ตัว
ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว
ไอ้นั่น
a คือตัวนี้ไหม a b
เสียใจ
นะ b คือสาม b คือลบสาม square root b กำลังสองลบสามกำลังสองลบเก้า บวกลบไม่ใช่ดิบวก c a คืออะไร a คือลบสอง c คือ เจ็ดสิบแปดนะ
มาก็มีเหตุผล มีเหตุผลอยู่
ได้อะไรวะ ได้ไปต้องหารเนอะหาร สอง เอ
ใช่มันก็ไม่เชี่ยกราฟเนี่ยแหละ
สอง เอคืออะไรอ่ะ ก็คือลบสี่นะ
ทำกราฟออกมาได้ด้วย
ถูกป่ะ อ่ะ สอง เอ คือลบสี่
มันยิ่ง
อ่ะ ถูกไหมถูกไหม
หามุมมา
หาไม่กูหาไม่เป็น
เอาเอามีใครชี้อะไรมา
แต่แต่วัดมุมได้นะ
ทำไมนะเก้า
ฮะ
อ๋อเป็นลบใช่ป่ะเออผมเขียนผิด
เชี่ยอะไร
b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เอาเมาแล้วบอกแล้วไงผมเริ่มมึนเริ่มเหนื่อยแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไร
b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี อ่ะเอาใหม่นะ
เชี่ยอะไร
b ก็ลบสามกำลังสองได้เก้าลบ สี่ เอ ซี ได้ สี่ เอ ซี ใช่ป่ะ ลบลบได้ได้บวกใช่ป่ะ อู้ขี้เกียจคูณอย่างเลยคูณได้ไหนวะ square root เท่าไหร่เนี่ย square root เท่าไหร่ อ่ะเขาใช้เลขคือเลข ไม่ไม่ลอยแล้วเพราะว่าข้างในมัน
อยู่สนุกอะไรเหี้ย
มันเป็นบวก ไม่ใช่เหรอ
ฮะทำไม
ลบ
หาสิบห้าเลย
เออ แปดคูณเจ็ดสิบแปดใช่ป่ะ
ไม่กำลังส่งไม่สูง กันละห้าบาท
เอ้ย
เด็กลงไป
เก้า เอาใหม่แปดคูณเจ็ดสิบแปดใช่ป่ะ แปดคูณเจ็ดสิบแปดแล้วก็บวกเก้าใช่ไหม แล้วก็ถอดรูทเนาะ ได้ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหกแล้ว <laughs>
ไม่ทำตัว
โอเคป่ะ ได้อะไรวะ อ่ะคำนวณตัวเลขมาเลย นี่ผมนั่งจิ้มเครื่องจิ้มเครื่องเลขอยู่นะ ใช่ป่ะลบลบเป็นบวก ก็เป็นแปดคูณเจ็ดสิบแปดแล้วก็บวกเก้าถอดรูท
วัตถุประสงค์
เอาลองคิดอีกทีดิ คิดอีกทีหนึ่งนะแปดคูณเจ็ดสิบแปด บวกเก้าแล้วก็ถอดรูทแต่ได้ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหกนะ แล้วเราก็มา บวกสามหารลบสี่
ไว้ใส่เลเซอร์ให้
จะได้ลบเจ็ดนะ เจ็ดจุดศูนย์สี่ ลบเจ็ดจุดศูนย์สี่ แล้วอีกทีหนึ่งก็มาอะไรวะ สามลบนะ อีกตัวหนึ่งก็สามลบยี่ห้าจุด หนึ่งหก เดี๋ยวคีย์ผิด สามลบยี่ห้าจุดหนึ่งหก แล้วก็หารลบสี่ ก็ได้หกจุดสองเก้านะ โอเคป่ะ แสดงว่าไง เอ้ยทำไมมันไม่มันไม่ตรงอ่ะผมได้ห้าถ้าไปข้างล่างในหนังสือได้ห้าจุดห้าสี่ คิดผิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดใหม่ สาม ลบนะ เดี๋ยวคิดใหม่ดิ ไม่ตรง สามลบ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง หาร สี่ เออห้าจุดห้าสี่ จิ้มผิดตรงไหนไม่รู้ โอเคเนาะ แสดงว่าไง แสดงว่า ห้าจุดห้าสี่ อยู่นี้ใช่ป่ะ แล้วก็ ลบเจ็ดอยู่นี้ กราฟเป็นคว่ำใช่ไหมเพราะว่าเป็นลบ k กำลังสอง เป็นไงค่า k อะไรที่ทำให้เทอมนี้มากกว่าศูนย์ ดูออกไหมจากกราฟ ถ้า k ช่วงไหนที่ทำให้ตัวก้อนนี้มากกว่าศูนย์ ไอ้ก้อนนี้คืออะไร คือแกน y นี่ ใช่ป่ะ นี่ก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นี่ อันนี้ก็คือก้อนนี้ y ก็คือ ข้างนี้ ใช่ป่ะ เอาตกลงค่า k อยู่ในช่วงไหนก้อนนี้ถึงมากกว่าศูนย์ ก็นี่ไง นี่ไงไม่เห็นเหรอ ทำไมอ่ะ นี่เป็นบวกไงนี่เป็นลบ ศูนย์อยู่นี่ไง เห็นป่ะแล้วค่า k อยู่ในช่วงนี้คุณจะได้ตัวนี้มากก็มากกว่าศูนย์ก็แสดงว่าเงื่อนไขสองก็คือ k อยู่ระหว่างลบ เจ็ดจุดศูนย์สี่
มัน
กับ ห้าจุดห้าสี่ ยากตรงไหนอ่ะ ยากตรงสมการกำลังสองแก้ไม่เป็นนะหรือไง
โอ้อยู่ใจเย็น มีคนนั่ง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 ข้างๆ
นะก็วาดกราฟมาฟุ๊บ ใช่ก้อนนี้ทั้งก้อนก็คือแกน y มากกว่าศูนย์ก็นี่ไงช่วงนี้ ก็คือ k อยู่ในช่วงนี้ทำให้ y มากกว่าศูนย์ โอเคเนาะ พอแล้วคุณก็เอาทุกอย่างมารวมกันเนาะ โอ้ไปรวมกันอีกนะโอ้ยเหนื่อยรวมกันไงวะ ก็เขียนเส้นจำนวนเนาะ เอาเคสไหนก่อนดี เคสหนึ่งอ่ะเคสหนึ่ง ลบห้าใช่ไหม
เออเลยไปส่ง
เคสสาม สิบแปดส่วนห้านี่มันเท่าไหร่วะ
ผม
สิบแปดส่วนห้านี่คือเท่าไหร่
มีคนเขียน
ไหนนะ สิบแปดส่วนห้าคือ สามจุดหกใช่ไหม สามจุดหก
ไม่เป็นไร คุณเขียนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามเอง
มากกว่า มากกว่า แล้วก็ลบเจ็ดตัวไหน ตัวนี้ก็ได้ลบเจ็ด กับห้า ห้า เห็นป่ะ ก็ intersect กันใช่ไหม intersect กันก็ได้อะไรอ่ะ ก็คือทั้งสามเส้นทับกันก็คือตัวนี้ ก็คือระหว่าง สามจุดหก ถึง ห้าจุดห้า เห็นป่ะ เข้าใจยังว่าทำไมตอนมัธยมต้องเรียนเรื่องอสมการ เรียนป่ะอสมการ จำไม่ได้ครับ ไม่ได้มาใช้เนี่ย ช่วงของ K ก็คือช่วงช่วง คือเราเอาสามเงื่อนไขมาเพราะว่าเรารู้ว่ามันต้องเป็นและ ใช่ป่ะต้องเงื่อนไขที่หนึ่งต้องได้เงื่อนไขที่สองต้องได้เงื่อนไขที่สามต้องได้ต้องและหมดเลยเพราะเราก็เอาสามเส้นมา intersect กัน
ต้องวางอย่างนี้อาจารย์ ประชากรไร้คุณภาพ
เออ เท่านั้นเอง ง่ายไหมตกลง
ยากครับ
ง่ายมากเลย
ฮะ
ง่ายไหมรุจิลา ทำไมอ่ะยากตรงไหนวะ ความรู้เด็กชั้นมัธยมเลยเนี่ย ไหนนะ เด็กมัธยมยังยังทำได้นะเนี่ยรู้ป่ะ หืม อ่ะโอเคมีคำถามไหม ก็ไปทำโจทย์ท้ายบทเนาะ ไม่มีคำถามใช่ไหมอย่างเงี้ยโอ้สบายมาก บ๊ายบายกลับบ้านแล้วนะ
กลับไม่ได้
โอ้ยตะวันแดงจะเป็นไงบ้างเนี่ย
ไปข้าว
นะฝากไปดูหน่อยเนาะ แล้วบ้านเขาอยู่เขาเขาก็อยู่ไหนบ้านเขาเป็นคนจังหวัดไหน
บุรีรัมย์เป็นอยู่จังหวัดเดียวกันกัน
แล้วเราพ่อแม่เขามาอยู่แล้วเนาะ